เรายังอยู่ในเรื่องของเกษตรกรนะครับแต่ไปติดตามเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรที่จังหวัดสกลนครกันครับ ธ.ก.ส.จังหวัดสกลนครจับมือศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสพก.เสริมสร้างองค์ความรู้ฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรตามโครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ระยะที่ 2 ภายใต้มาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดสกลนครนะครับหรือธ.ก.ส.จังหวัดสกลนครร่วมกับธ.ก.ส.สาขากุสุมานจัดกิจกรรมฝึกอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรที่เป็นลูกค้าธ.ก.ส.ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสพก.แปลงเรียนรู้ของนายหทัยทิพย์จารุสารซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลกุสุมานอำเภอกุสุมานโดยเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เป็นที่รู้จักของเกษตรกรในพื้นที่และมีบทบาทสำคัญในการอบรมลูกค้าธ.ก.ส.มาอย่างต่อเนื่อง สำหรับกิจกรรมและเนื้อหาการอบรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการให้ความรู้การลดต้นทุนการผลิตการผสมปุ๋ยใช้เองการส่งเสริมอาชีพเสริมเพิ่มรายได้การเพาะปลูกหลากหลายของพืช ขออภัยครับการเพาะปลูกพืชหลากหลายชนิดและการแปรรูปอาหารต่างๆโดยใช้เวลาฝึกอบรมทั้งสิ้น 2 วัน ทั้งนี้นะครับเกษตรกรที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรดังกล่าวจะสามารถยื่นกู้สินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพได้ไม่เกิน 100,000 บาทตามแนวทางสนับสนุนของธ.ก.ส.ที่มุ่งหวังให้เกษตรกรไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้และมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจในระยะยาว
นายพรชัยพลากุลผู้ช่วยผู้จัดการธ.ก.ส.สาขากุสุมานก็กล่าวนะคะว่ากิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 ภายใต้เป้าหมายการฟื้นฟูศักยภาพในการประกอบอาชีพของเกษตรกร ภายหลังสิ้นสุดโครงการพักชำระหนี้ระยะเวลา 3 ปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรได้รับองค์ความรู้ที่สามารถนำไปใช้ในการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ไปฟังเสียงผู้ช่วยผู้จัดการธ.ก.ส.สาขากุสุมานค่ะ
เราใช้ปีนี้เป็นปีที่2นะครับเพื่อใช้ในการอบรมให้ความรู้ ให้เกษตรกรนะครับได้รับความรู้นำไปฟื้นฟูการประกอบอาชีพหลังโครงการพักชำระหนี้นะครับ3ปีนะครับเกษตรกรก็จะได้รับความรู้วันนี้เราก็มีหลายๆอย่างที่เราจะให้กับลูกค้านะครับเกษตรกรก็จะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้แล้วก็สามารถที่จะกู้ เงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพ
ค่ะอบรม 2 วันนะคะ ได้ความรู้ด้วยพอเสร็จแล้วกลับไปสามารถยื่นกู้ได้อีกนะคะ
ครับ อา
100,000 บาทด้วยกันโอ้โหนี่แสดงว่าพี่น้องที่เป็นลูกค้าของธ.ก.ส.สาขากุสุมานตอนนี้ยิ้มแล้ว
ครับ
<laughs> เพราะว่าได้รับการอบรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อา